สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2568 สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คนเกิดวันจันทร์จะโดดเด่นในเรื่องงานและการเงินเป็นพิเศษ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้การคิด วิเคราะห์ การวางแผน การจัดการ รวมถึงงานด้านการเงิน การลงทุน การทำธุรกิจส่วนตัวถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือขยายกิจการ เพราะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่ให้คำแนะนำที่ดี ทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้มีโอกาสสำเร็จสูงค่ะ ในด้านการเงินเดือนนี้ยังถือว่ามั่นคงถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ การซ่อมแซมหรือปรับปรุงบ้าน และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวแต่รายได้หลักและรายได้เสริมยังคงเข้ามาเรื่อยๆ จึงทำให้พอหมุนเวียนได้ ถ้าจัดการดีจะสามารถออมและเก็บสำรองได้สบายค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือรายจ่ายไม่คาดฝัน เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าดูแลคนในครอบครัว หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ที่อาจทำให้การเงินตึงตัวขึ้น แนะนำให้การเงินสำรองไว้ล่วงหน้า และหมั่นตรวจสอบรายจ่ายเป็นระยะ เพื่อลดความเครียดเรื่องการเงินค่ะ ในเรื่องสุขภาพเดือนนี้ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องไทรอยด์ ปัญหาคอ เสียง กระดูก หรืออาการปวดเมื่อยสะสม รวมถึงความเครียดจากการทำงานหนัก ถ้ารู้สึกเหนื่อยหรืออ่อนเพลียมาก ควรหยุดพักหรือหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายได้ เช่นทำสมาธิ เดินเล่น หรือทำงานศิลปะที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้ดีค่ะ มาถึงเรื่องความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณอาจมีเสน่ห์จากความขยันและความสามารถทำให้มีคนเข้ามาสนใจ แต่ควรสังเกตให้ดีว่าเขาหรือเธอจริงใจหรือเปล่า เพราะอาจมีคนเข้ามาแบบผ่านๆหรือยังไม่จริงจังมากนัก ดังนั้นไม่ต้องรีบให้ค่อยๆศึกษากันไปก่อนส่วนคนมีคู่เดือนนี้อาจมีเรื่องให้พูดคุยกันมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการจัดการงานในครอบครัว ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เกิดความเครียดหรือความคิดเห็นไม่ตรงกัน ควรใช้คำพูดที่นุ่มนวล ให้กำลังใจกันและแบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ทำอาหาร ไปเที่ยวสั้นๆ เพื่อเติมความหวานและความเข้าใจให้กันมากขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องครอบครัว เดือนนี้อาจต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ในบ้าน หรือคนที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ หากมีเวลาก็ควรไปเยี่ยมหรือทำกิจกรรมร่วมกัน จะช่วยเสริมสัมพันธภาพ และยังถือเป็นการสร้างบุญร่วมกันด้วยค่ะ วิธีเสริมดวงเดือนนี้นะคะ แนะนำให้หาเวลาไปไหว้ศาลหลักเมือง ไหว้พระใหญ่ พระมหาธาตุ วัดระฆัง หรือทำบุญเกี่ยวกับการซ่อมแซมวัดชำระหนี้สงฆ์ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยเสริมเรื่องการเงิน ความมั่นคง และเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับสีมงคลของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้นะคะ ได้แก่สีฟ้า สีเขียว สีขาว สีเทา และสีเหลือง สีเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงเรื่องการเงิน ความสงบ และความมั่นคง ควรหลีกเลี่ยงการใช้สีแดง และสีน้ำตาล เพราะอาจกระตุ้นความเครียด ปัญหาสุขภาพ และทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวนง่ายขึ้นค่ะ สรุปคือเดือนกรกฎาคมนี้คนเกิดวันจันทร์จะมีโอกาสดีในเรื่องงาน มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า การเงินถือว่ามั่นคง แต่ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี สุขภาพต้องระวังเรื่องกระดูก คอ และความเครียด ความรักมีโอกาสเจอคนใหม่ๆสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่ควรเติมความหวาน และพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ส่วนครอบครัวก็ควรดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ปลอดภัย และสำเร็จในทุกเรื่องที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ